สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่บทวิเคราะห์ยูโรทริปลาปอนด์ทริปลาทองคำและบิตคอยน์นะครับประจำวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ กับสถาบันที่ให้คำปรึกษาด้านตลาด ฟอเร็กซ์ FXpfx-Learning มาดูที่ยูโรนะ ยูโรต้องบอกว่า โอ้โห ค่าเงินอ่อนมากนะแล้วก็ Synergy Indicator เนี่ยถือว่าย้อนแย้งกันนะ แมค ดี ขึ้นนะครับในกราฟเล็กแบบ trend line ลงทั้งหมดนะครับ spread อยู่ที่ แปด นะครับผม ก็เราจะเห็นว่าราคาเนี่ยมันมีการลงมาถึงข้างล่างนี้แล้วใช่ไหมครับ แล้วมันก็มีการดูดกลับขึ้นไปเห็นไหมครับ พอราคาดูดดูดกลับขึ้นไปเนี่ยนะสิ่งที่จะเห็นเลยนะครับก็คือราคาไม่สามารถเบรก หนึ่งจุดศูนย์หนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ด ได้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกว่าเป็นไปได้ว่าอาจจะมีการพักตัวย่อลงมาอีกรอบหนึ่งนะคราวนี้พักตัวย่อลงมาอีกรอบเนี่ยเราต้องมาดูที่ตรงนี้ ในส่วนของตัวเลข ฟิโบนัชชี เนี่ยผมมองว่าอาจจะมีการลงมานี่นี่อันสุดท้ายนะ แล้วก็ดีดตัวขึ้นไปนะตรงนี้ แล้วก็ไปตรงนี้ต่อนะครับ นี่ตรงนี้เลยนะครับ ซึ่งนะครับตรงนี้เนี่ยนะมันลงมาค่อนข้างเยอะแล้ว เราจะเราจะไม่สามารถเห็นเลยว่าในสี่ชั่วโมงเนี่ยนะมันเป็นยังไง เราต้องไปดูที่กราฟ day กราฟ day ก็ไม่เห็นนะกราฟ day เห็นแค่จังหวะในการ rebound แค่นั้นเองนะครับ ไม่ได้เยอะอะไรมากเนี่ยครับ ขึ้นมาแค่นั้นเอง เนี่ยก็ rebound แล้วก็ลงนะแค่นั้น แล้วก็มาดูที่ week นะครับ ราคาเนี่ยนะหลุดแนวรับของ week เรียบร้อยแล้วนะมันก็เลยดูยากมากๆนะในการที่ว่าราคาจะลงไปถึงไหนนะถ้าดูมันเนี่ยก็จะเห็นว่าราคาเนี่ยสามารถหลุดตรงนี้มาได้เยอะแล้วนะ แล้วจริงๆแล้วเนี่ยถ้าถ้าเกิดว่าไม่หลุดเนี่ยมัน rebound ขึ้นมาแบบเนี้ยมันควรจะต้องหลุดในรอบ rebound ใหม่ แต่นี่มันหลุดเลย โอ้อันนี้ถือว่า ถือว่าถือว่าเจ็บนะถือว่าเจ็บอยู่ เพราะว่า ราคาลงมาค่อนข้างที่จะเยอะนะ ลงมาค่อนข้างที่จะเยอะ มีโอกาสนะที่ราคาจะลงมาที่ ศูนย์เก้า เลย ศูนย์เก้าเจ็ด หนึ่งสาม นะเพราะว่าช่วงนี้ ทางยุโรปเนี่ยก็ประสบปัญหาในเรื่องของพลังงานก๊าซนะแก๊ส ในการ มาให้ความอบอุ่นแล้วก็ในเรื่องของการ หุงหาอาหารต่างๆนะต้องนำเข้าแก๊สจากรัสเซียนะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยของประเทศนะมันก็กระทบเยอะนะกระทบเยอะนะครับ มาดูที่ ปอนด์กันบ้างนะครับ ปอนด์เนี่ยเราจะเห็นว่าราคาเนี่ยมันมีการดีดตัวขึ้นมา แต่ราคาก็ trend line เนี่ยมันมีการร่วงลงมาด้วยนะ ก็ไม่ได้เยอะมาก เอ่อ spread อยู่ที่สิบสองนะ spread อยู่ที่สิบสองแล้วก็ จริงๆแล้วเนี่ย ในหนึ่งชั่วโมงเนี่ยก็จะเห็นว่าราคาเนี่ยมันมีการ ขึ้นมาค่อนข้างที่จะ ต้องบอกว่าพอสมควรนะพอสมควรเลยแล้วก็ ในส่วนตรงนี้เนี่ยผมมองว่าอาจจะมีการ เกิดการมีการขึ้นมาอย่างนี้ก็ได้นะ ก็ <coughs> แล้วก็ถ้าเกิดว่าราคา มันมีการร่วงลงมานี่ ปื๊ดลงมานี่นะ เพราะฉะนั้นมันต้องลงมานี่แน่ๆนะครับ แล้วก็ดีดตัวขึ้น ดีดตัวขึ้น ถามว่าดีดตัวไปถึงไหนได้เราก็ใช้ฟีโบวัด ถ้าเรามองว่ามันจะขึ้นเราต้องวัดเป็นขาขึ้นนะครับ นะครับโอเคอย่างนี้ครับมันต้องดีดตัวลงมานี่นะที่ ห้าสิบจุดศูนย์ เนาะ แล้วก็มันจะพุ่งขึ้นไปนะถึง หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตรงนี้ นี่เห็นไหมครับว่ามันอยู่ตรงนี้ นะครับเพราะฉะนั้นมันต้องรอย่อก่อนหรือถ้าไม่ย่อจริงๆนะครับ แค่ สามสิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ก็ rebound ได้ แต่ผมคิดว่ายังไงก็ต้องย่อมาที่ห้าสิบนะ เส้นย่อนี่คือห้าสิบแล้วค่อยดีดตัวขึ้นต่อนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับปอนด์ มาดูที่ทองคำกันบ้างนะครับ ทองคำก็จะเห็นว่าราคาเนี่ยมันมีการลงมานะ มีการลงมาแล้วก็ราคามีการดีดตัวขึ้นมาในกราฟเล็กๆนะ เรามาดูกันที่กรอบเลยนะกรอบจะเห็นว่า มันก็ลงมาแบบนี้นะครับ เนี่ย ลงมาแบบนี้ <coughs> แล้วก็ราคามาแบบนี้ นะครับ ซึ่งแน่นอนว่าราคามันจะอยู่ในกรอบระหว่าง ตรงนี้ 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 แล้วก็ตรงนี้ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าราคาลงมานี่นะ ราคาก็จะดีดตัวขึ้นไป ข้างบนนี้ คิดว่าคงต้องดีดตัวนะ คิดว่าดีดตัวนะ เพราะว่า ราคาลงมาต่ำแล้วนะครับ ลงมาต่ำแล้วแล้วก็ควรจะต้อง ขึ้นไปได้ ถ้าเกิดว่าราคาเนี่ยสามารถยืนที่ เนี่ยมันต้องลงมานี่ก่อน ยืนตรงนี้ เป็น double bottom แล้วก็ลุ้นให้ราคาขึ้นนะครับแค่นั้นเองนะครับ มาดูที่ บี ซี บี ที ซี เนี่ยมองว่าราคาก็ นะ เอ็ม เอ ซี ดี นะครับกับ Trend Line ก็ให้คล้ายๆกันนะ บี ที ซี ก็ลงมานะ แต่ บี ที ซี ที่ดีก็มันยืน สองหมื่น นะ มันยืน สองหมื่น ตอนนี้ยืน สองหมื่น อีกแค่ หกร้อยนะก็จะหลุดนะ ไม่มีอะไรมาก บี ที ซี ก็ มานี่ อ๋อ นี่ บี ซี <coughs> นี่มานี่นะครับ เพราะฉะนั้น มองลงมาตรงนี้ นะครับ แล้วดีดตัวขึ้น นี่ดีดตัวขึ้นตรงนี้ แล้วเบรกไหมก็ลุ้นเอานะครับ จะต้องลงก่อนนะครับต้องลงก่อน ยังไงต้องลงก่อน อาจจะมีการย่อลงมาพักตรงนี้ก็ได้นะแล้วก็ขึ้นต่ออีกรอบนะ ประมาณนี้สำหรับ บี ซี และสามคู่นะ สำหรับสำหรับใครที่อยากจะเรียน forex กับจันเปิ้ลนะติดต่อจันเปิ้ลที่ท้ายคลิปนี้ได้เลยนะครับผม สำหรับวันนี้ ลากันไปก่อนนะเจอกันใหม่นะวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ